สวัสดีค่ะแฟนบอลทุกท่านวันนี้ทางช่องนางฟ้าฟุตบอลได้ไปติดตามข่าวสารมาสดๆร้อนๆเพื่อจะมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะและเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้อีก2ช่องทางเพจนางฟ้าฟุตบอลและ TikTok นางฟ้าฟุตบอลลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าววันนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ YouTube และ TikTok นางฟ้าฟุตบอลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
สโมสรแมนยูไนเต็ดนะคะ ปรับปรุงข้อเสนอซื้อลีซานโดร มาร์ติเนซ เซนเตอร์แบ็กอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วที่ 43 ล้านปอนด์ ราว 50 ล้านยูโร ตามเรทเปิดขายรอเพียงการตอบรับจากแชมป์เอเรดิวิซีฮอลแลนด์ รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะคะ อ้างว่ากองหลังวัย 24 ปีก้าวมาสู่ฐานะความจำเป็นลำดับต้นๆของผู้จัดการทีมเอริก เทนฮาก เพราะเป้าหมายเดิมอย่างยูเรียน ทิมเบอร์ต้องการอยู่ใต้ชายคาโยฮัน ครัฟฟ์ อารีนาต่อไป ทิศทางในการเจรจาซื้อดาวเตะอาร์เจนไตน์ของยูไนเต็ดนะคะ นั้นถือว่าไปในทางบวกเพราะลิซานโดรนะคะ ก็อยากมาร่วมงานกับลูกพี่เก่า ETS เช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เตรียมเพิ่มค่าตัวเพื่อซื้อมาร์ค กูกูเรยาแบ็กซ้ายตัวเก่งของไบรตันเป็น 45 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้โดยเร็ว เรือใบนะคะเป็นข่าวกับแบ็กชาวสเปนมาอย่างต่อเนื่อง โดยทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ ต้องการได้ตัวมาร่วมทีมแทนโอเล็กซานเดอร์ ชินเชนโกที่เตรียมปล่อยตัวออกไป ก่อนหน้านี้นะคะ ทางทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ให้กับทางไบรตันพิจารณาแต่ข้อเสนอยังไม่โดนใจทำให้ยังไม่มีความคืบหน้า รายงานทางรูดี้ กาเลติกคนข่าวของ Inside Football เผยว่าทางแมนซิตี้นะคะ เตรียมเพิ่มค่าตัวกูกูเรยาเป็น 45 ล้านปอนด์ตามที่คู่แข่งร่วมลีกต้องการเพื่อคว้าตัวเข้ารังให้ได้โดยเร็วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าหากท่านไหนนะคะไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
Say I'm right. I went through the worst and yet I'm still here standing strong. Step into my mind, your last 2 seconds and you're gone. Demons in my penthouse.